สาธารณรัฐ Uzbekistan เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียกลาง และนับเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในเอเชียกลาง มีพื้นที่ 447,400 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย ล้อมรอบด้วยเทือกเขาสูง มีพรมแดนล้อมรอบด้วยประเทศอัฟกานิสถาน คาซัคสถาน คีร์กิส ทาจิกิสถาน และเติร์กเมนิสถาน ทำให้สาธารณรัฐ Uzbekistan เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ในอดีต สาธารณรัฐ Uzbekistan เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต แต่ที่นี่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นเชื้อชาติของตนเองไว้ได้เป็นอย่างดีมากกว่าประเทศอื่นๆ ในกลุ่ม CIS หรือกลุ่มประเทศที่เกิดจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ซึ่งในปัจจุบัน สาธารณรัฐ Uzbekistan มีจำนวนประชากรประมาณ 28 ล้านคน ประกอบไปด้วยชนชาติอุซเบกร้อยละ 80 รัสเซียร้อยละ 5.5 ทาจิกร้อยละ 5 คาซักร้อยละ 3 คาราคานปักร้อยละ 2.5 ตาต้าร้อยละ 1.5 และอื่นๆร้อยละ 2.5 ครับ สาธารณรัฐ Uzbekistan จัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มากมายไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทางด้านแร่ธาตุและพลังงาน ระบบเศรษฐกิจของประเทศขับเคลื่อนจากการส่งออกก๊าซธรรมชาติ ปิโตรเลียม ถ่านหิน โลหะ และฝ้าย ภายหลังจากการได้รับอิสรภาพจากสหภาพโซเวียต สาธารณรัฐ Uzbekistan ได้มีความก้าวหน้าอย่างมั่นคง โดยได้มีการดำเนินการประกันความมั่นคงทางเศรษฐกิจไปพร้อมกับความก้าวหน้าทางสังคม โดยในช่วงปีที่ผ่านมาการเติบโตของ GDP เติบโตขึ้นร้อยละ 7นอกจากนั้นกลุ่มอดีตประเทศในปกครองสหภาพโซเวียต 11 ประเทศนี้ยังเป็นเขตปลอดภาษีซึ่งกันและกัน โดยมีการลงนามเมื่อคริสตศักราช 1994 สำหรับสาธารณรัฐ Uzbekistan แล้ว ปริมาณการค้าขายกับประเทศในกลุ่มประเทศเครือรัฐเอกราช หรือ CIS นี้มีมากถึงร้อยละ 43 ของการค้าทั้งหมด ด้วยข้อตกลงดังกล่าวที่มีผลในการงดเว้นการเก็บภาษี ทั้งขาเข้าและขาออกในสินค้าทุกชนิดครับจากการเร่งพัฒนาปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆ เพื่อเป็นการต้อนรับนักธุรกิจจากต่างชาติ บวกกับนโยบายของรัฐบาลที่เอื้อประโยชน์ต่อการเข้าไปดำเนินธุรกิจ ทำให้ในปัจจุบัน สาธารณรัฐ Uzbekistan มีพื้นที่ที่หลากหลาย เหมาะสมต่อการเข้าไปลงทุนดำเนินกิจการด้านต่างๆ อย่างมากมาย อาทิ กรุงทาชเคนต์เป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐ Uzbekistan ปัจจุบันมีประชากรอยู่อาศัยกว่า 2,500,000 คน กรุงทาชเคนต์นับว่าเป็นเมืองที่มีความเก่าแก่ และเป็นที่พักของขบวนคาราวานที่เดินทางผ่านเส้นทางสายไหมทำให้กรุงทาชเคนต์เหมาะสมที่สุดในการเป็นจุดแรกของผู้ลงทุนที่จะเข้าไปแสวงหาลู่ทางและโอกาสทางเศรษฐกิจด้านต่างๆครับ รวมถึงการที่มีระบบขนส่งมวลชนที่สะดวกสบายจึงกลายเป็นจุดศูนย์กลางของระบบเศรษฐกิจการเมืองและสังคมนอกจากนั้นที่นี่ยังมีภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสมประกอบกับอนุสรณ์สถานโบราณสถานมากมายทำให้กรุงทาชเคนต์เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเป็นอย่างมากครับ เมืองซามาคารเมืองที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียกลางและเป็นเมืองโบราณที่ผู้คนทั่วโลกต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีด้วยความงดงามของสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากโรมเอเธนและบาบิโลนซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า 2,500 ปี อันมีสมญานามว่าอัญมณีแห่งอิสลามได้รับการกล่าวขานว่าเป็นกระจกของโลกที่สามารถสะท้อนเรื่องราวทุกอย่างได้นักท่องเที่ยวที่มาเห็นเมืองนี้จะเห็นความเขียวชอุ่มของต้นไม้ภูเขาและบ้านเรือนปัจจุบันนี้ซามาคารกลายเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกอีกด้วยนะครับ เมืองบุคาราเมืองที่อยู่บนเส้นทางสายไหมในอดีตที่นับได้ว่าเป็นแหล่งอารยธรรมของชาวมุสลิมที่มีความโดดเด่นทั้งสถาปัตยกรรมบ้านเรือนรวมถึงมัสยิด บุคารายังมีร่องรอยของขบวนคาราวานสินค้าโบราณ โดมที่พักหลายจุดตามเส้นทางสายไหมในสมัยก่อนปัจจุบันกลายเป็นร้านขายของที่ระลึกที่นักท่องเที่ยวยังมีโอกาสได้เห็นผ้าไหมลวดลายโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่าพันปี สาธารณรัฐ Uzbekistan มีความพร้อมด้านเศรษฐกิจหลากหลายสาขา รวมทั้งยินดีต้อนรับนักลงทุนจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสาขาพลังงานซึ่งเป็นภาคเศรษฐกิจที่มีการลงทุนขนาดมหาศาล ที่บริษัทข้ามชาติด้านพลังงานจากทั่วโลกต่างเข้ามาลงทุนและแข่งขันกัน สาขาโครงสร้างพื้นฐานและบริการซึ่งนับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการผลิตในสาขาพลังงาน สาขาการแปรรูปทรัพยากรธรรมชาติสาขาการค้าและผลิตสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคสาขาโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาขาอุตสาหกรรมสิ่งทอสาขาการขนส่งทางบกภายในภูมิภาคและสาขาการท่องเที่ยว เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันตลาดส่งออกหลักของไทยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือสหภาพยุโรปต่างก็เป็นตลาดที่มีการแข่งขันกันสูงดังนั้นการมองหาตลาดใหม่จึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยสร้างโอกาสขยายการค้าให้กับผู้ประกอบการไทยซึ่งหากพูดถึงตลาดใหม่ผู้ประกอบการหลายๆคนอาจนึกถึงตลาดที่มีกำลังซื้อสูงอย่างประเทศในตะวันออกกลางเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีอีกหลายๆตลาดที่มีความเพียบพร้อมและเหมาะสมสำหรับนักธุรกิจไทยอยู่อีกมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาธารณรัฐ Uzbekistan ซึ่งเป็นประเทศสมาชิกในกลุ่มประเทศเครือรัฐเอกราชที่ต่างรวมตัวกันและมีการลดภาษีต่อกันส่งผลให้ที่นี่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการขยายตลาดสินค้าและบริการให้กระจายตัวเข้าไปในกลุ่ม CIS และโอกาสเหล่านี้ยังรอคอยผู้ประกอบการทุกท่านอยู่ณสาธารณรัฐ Uzbekistan แห่งนี้ครับ